ขึ้นอย่างพอ เออแค่นั้นแหละ นี่ตัวผู้ นี่กำลังจะจับนกให้นะครับ พอแพนที่นกนะพ่อ แพนไปที่นกอย่างเดียวไม่ต้องมาดูมัน ออกมา ออกมาก่อนออกมาก่อน ได้เลย มีหนึ่งตัว ตัวเมีย เมียแล้วก็ตัวผู้
นี่ตัวพูน เนี่ยเนี่ย
โอ้อ้วนปุ๊บเลย เอ้ยตัวผู้ โอเค
อือฮึ
ไม่เอาอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้นกแข็งแรงเลยมากครับ สุดๆเลย <laughs> กินอาหารให้ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ลวดอยู่ไหนล่ะ
เฮ้ย อันนี้
คู่นี้ไปบางบัวทองนะครับ ผู้เมีย
ไหนบางบัวทอง
บางบัวทอง
นู้นไม่ใช่หรอกนี่บางบัวทองอยู่นี่ นั่นไป กรุงเทพ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น คู่นี้ไปบางบัวทองของ บางเหรออ๋ออันนี้ไม่ใช่
นี่ของบางอยู่นี้
นี่ของ นี่ของพี่พรชัยครับ นี่ของพี่พรชัยนะครับ ตัวใหญ่ทั้งคู่ครับไม่ต้องห่วงครับ นี่ของบางก็เอาตัวใหญ่ไปเลย ไอ้ตัวนี้ใหญ่แล้ว ไอ้ตัวเมียสองตัว ไอ้ตัวนี้ใหญ่เลย อันนี้บางไปแล้วครับหนึ่งตัวตัวเป็นตัวเมีย ของบางอยู่บางบัวทองนะครับ นกอยู่นี่ใหญ่ทุกตัวนะครับแข็งแรงดีดูวิ่งเก่งเลยครับ พ่อผ่าถ่ายรูปหนุน <laughs> เราตาเป็นคนถ่ายให้นะครับยังไม่รู้วิธีการถ่ายนะครับอย่าว่ากันเด้อ ยังไม่รู้ว่าต้องถ่ายแบบไหน นะครับก็ดูคร่าวๆนะครับนี่แข็งแรงดีไล่ให้ดูก่อนก็ได้ครับ ดูนะครับ ได้ตัวเมียไปแล้วทีนี้ก็เอาตัวผู้นะครับ โอเคดูตัวผู้ตัวผู้กิ๊บดำตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็สวยเอาตัวนี้ตัวใหญ่ไปเลยนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่เลยนี่ โอ้ สองโล สองโลสองโลโอ้ย จะกระโดด นกแข็งแรงมากครับบังกระโดดเลย แค่นี้กระโดดออกได้แต่ว่ารอบนี้ก็จะใส่เป็นแบบนี้ให้เลยนะครับ ดีเลยแบบนี้เยี่ยมเลย โอเค
ลวดอยู่นะ ทัดลวด
แล้วก็ เดี๋ยวมัดก่อนนะครับ ใส่กล่องแบบนี้เลยไม่ได้ใส่กล่องใส่ไก่แล้วนะครับ กล่องใส่ไก่ผมว่ามัน มันอึดอัดเกินไปครับก็เลย
อันตราย
ใช้เป็นกล่องพลาสติกเลยทีนี้ ถ้าเป็นกล่องพลาสติกก็จะแน่นเลยครับ ตอนนี้ทางเราเปลี่ยนเป็นกล่องพลาสติกให้เลยนะครับ ก็คือจะมีรูระบายอากาศทั่วไปเลย แล้วก็ด้านในจะไม่ไม่ปล่อยใส่กันนะครับ ก็จะ แบ่งแบ่งครึ่งหนึ่งครับ แบ่งไว้ฝั่งละครึ่ง ให้เขาอยู่กันฝั่งละครึ่งครับ ข้างๆก็จะมีผักบุ้งไว้ให้น้องกินกลางทางนะครับ เดี๋ยวกำชับคนรถให้ เอ่อ ให้อาหารน้องนะครับผม ช่วงเวลาเดินทางเนาะ โอเคเราจะล็อกลวดไว้สี่มุมเลย ครับผม น้องก็จะอยู่ด้านในครับ ตอนนี้ก็ดิ้นหน่อยนะครับเพราะว่าเขา โดนจับใส่กรงเนาะปกติก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วทีนี้พอมาอยู่ในกรงก็จะดิ้นดิ้นนิดนึงครับ นกแข็งแรงดีทุกตัวครับ พอกันพอ อันนี้ของบังนะครับ ก็จะมียาตรงนี้นะครับที่ผมมัดไว้แล้วก็ผักบุ้งเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาเอ่อให้อาหารน้องไปตามทางนะครับผม นกแข็งแรงดีครับผมตอนนี้ก็ยืนอยู่ในกรงครับผม อือหือแข็งแรงดีมากไม่ต้องห่วงครับโอเค JT ฟาร์มครับ ชุดนี้ไปหาคุณพี่พรชัยนะครับผม อันนี้ของคุณพี่พรชัย ก็โอ้โหแข็งแรงดีทุกตัวเลยครับผม ดูครับดิ้นลุกๆๆอยู่ครับผม ก็อึดอัด <laughs> ปกติครับผมถ้านกเข้ากรงก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะนั่งนะครับผมพรุ่งนี้ก็รอรับได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ประมาณสองกล่องนะครับ มาแล้วครับบริษัทรับขนส่งครับเดชาขนส่งของเราครับ <laughs> นี่ครับนกของเรานะครับวันนี้ก็จะส่งอยู่ประมาณ สองตัวนะครับจาก JT ฟาร์มเรานะครับอันนี้เขาจะเป็นหนุ่มสาวลงกรุงเทพนะครับผม โอเคครับกำลังรอรถส่งนะครับผมมาแล้วนะครับผม ถ้าไงก็ฝากกดติดตามเพจเราด้วยนะครับนี่ครับนกสวยๆเลยนะครับผมนกสวยๆเลย ครับนกสวยมากเลยนะครับนี่ใส่กล่องแบบนี้เลยนะครับผม โอเคใครสนใจก็ทักข้อความเพจเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะมาส่งนกไปกรุงเทพแล้วนะครับผม โอเคครับ